ทุ่มเทกายและหัวใจสุดขีดความสามารถ ความยากของการทำงานไม่ใช่แค่เวลาอันจำกัด แต่คือการแบกเอาความฝันของบรรพชนมาถ่ายทอดลงบนพื้นผิวใหม่ จากอดีตสู่ปัจจุบัน และส่งต่อสู่อนาคต
โดยถ่ายทอดแนวคิดสู่ผลงานศิลปะบนผนังอลังการ ผ่านการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่มีอยู่ในทัศนธาตุทางศิลปะ เช่น เส้น สี รูปทรง แสงเงา และบรรยากาศ ใช้หม้อบูรณคตะสีทอง แทนสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ใช้ต้นโพธิ์ทอง แทนความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนา โดยเน้นจุดเด่นของภาพที่เป็นชายและหญิงแต่งกายในชุดพื้นเมืองล้านนาประยุกต์ สานปัจจุบันสู่อนาคตล้านนาไทยไปตลอดกาล